สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกเช่นเคยครับกับสายล่าแดนอีสานครับผม วันนี้อยู่กับผมนะครับพานเติ้ลพานหนันและก็ลูกพี่นะครับโอ้หลายคนครับพานไทย วันนี้ สายล่าแดนอีสานเขาสิพาไป ออกหากินหาอยากนะครับ พาไปไล่หนูหน้าปังครับวันนี้ มาติดตามชมกันเบิ่งนะครับ ว่าเขาสิมีผลงานให้พี่น้องชมบ่ครับผม ไปกันเลย วิธีเดือดครับพี่น้อง กำลังเดินทาง ไปเลยลุยครับ ถึงหมายแล้วครับผม หมายหน้าปังครับ ลุยไปครับลุยไป ไปไป ไปไปไป ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอด มาสอดบ่ดินี่ สอดบ่ ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอด ร้อยลาว บ่ถือก ว้า กลับบ่ คืนบ่ คืนเด้ว่ามันคืน น้ำไปน้ำไป ยังบ่น่าดอกคืนนะ ขึ้นไปขึ้นไป บ่กายบ่วะ กายนะงูคืนอยู่ ทำไหวโอ้ย ยังบ่ความยังบ่ความ ติดแต่หนูน้อยอยู่นี่บ่เนี่ย ช่วงแล้วบ่ ควัดต้นหูวันนี้เมียงเอ้ย บ่ได้ช็อตตีเข้าหูตัวนี้ เอามัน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  นี่ เราไปว่ามันสิบาง บางก็มือวานนี่อยู่ดอก โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นหมาดำฮอดพี่เลย หมาดำฮอดพี่เลยด้วยพุ่นว่ะ ขึ้นเทิงขึ้นเทิงโอ้ยหมาน้อยเจ้าเจ็บขาป่ะนี่ลูกพี่ นี่ นี่นะ นอนเลียขาอยู่นี่ เออ เออลุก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  ไปเร็วเร็ว ฮอดใจแหละ โอ้คือสิเร็วเถอะวะ กายเลยเด้กายแล้ว กายแล้วกายแล้ว โอ้ อ้าคือสิเร็วเถอะวะ หนูผูวะ ไปไหมเฮ้ยเฮ้ย กูเดียวบ่ทันเลย ไปละ นี่นี่นี่หมาหมาหมาอยู่ขั้นตอนนั้นเจ้าน่ะ หมาดำอยู่เส นี่หมาดำอยู่นี่พี่ หมาดำอยู่นี่ มาเดินหมาไทยอยู่เทิงน่ะ หมาอีเถ่าเจ้าซ่อนอยู่เทิงนี่ เร็ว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  นี่แง่ดังอยู่เทิงพี่นะ ไกลบ่วะ ไกลวะ หมาขึ้นเทิงบ่เด้ หมาขึ้นเทิงมาลูกพี่ เออ นี่สุบืนวนอยู่นี่ บ่บ่ บ่กลับ โอ้ ประเทศไทย อืมเอาหมานหมานหมานครับหมาน พักยกครับผม
มันก็เลี้ยงให้เบิ่งแหน่พวกนี้กลุ่ม
มาชมผลงานยกแรกนะครับ
เบิ่งในหนู
นั่นนะครับ ไม่ผ่าน
ยัง ถ่ายทอดสื่อลามกอนาจาร
ชุดแรกครับ ชุดพักยก
สุดต้องมี
ถามหาตัวต่อไป บ่ลงไปยังบัก ฮะ มาใหม่มันก่อน ขึ้นไปหาลูกพี่ไปละ ตีมันสองเทื่อได้นี่ เก่าหู้บ่ได้นี่ ยังย่านถือดังหมาอยู่ ฟาดอีกบาทนี่ย่านงอยเบิดมืออยู่บาท เออ โอ้ หัวหน่ะจวบเลย โอ้ยเร็วครับ มามันบ่ได้ดำนี่ดูทางขาวนะสีอันเดียวกันกับหญ้าเนาะ เออสีเขียว ส่วนตีน เออ สิมาจอดอยู่นี่บ่ได้จอดใกล้ไหมนะจอดบ่ได้นะครับ มันสองตัวเลยลูกพี่ สองตัวเลย อีกตัวหนึ่งน้อยเด้รุ่นเขาได้ตัวแรกเลย จังว่า หมามันคือโดดดิพี่จ้ะเนี่ย ครับผมตอนนี้ก็พากัน กลับแล้วนะครับ เป็นเวลาตีสามนะครับผม เดี๋ยวสิพาไปชมผลงานนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่าเดินทางกลับบ้านก่อนครับ นี่คือผลงาน ของคืนนี้ครับผม
โอ้ย
มา คุณมีถุงเหนียว
โอ้ยมีหดป่า
ปลาลักเขาบน
หมดแล้วปลาคุบเอา
บ่
ป่าโอ้ต้มเงียงมันเอา
ปลาบืน
กุบคือหัวด่าง
บืน
นี่ปลาบืนตำต่อ
ตั้งตัวตั้งเชี่ยว
ตบเงียงมันเอา
เนี่ยปลาบืนดุกนะ บืนคือโคก
อืม
โอ้โห
บ่ได้
เงียบเงียบมันคือยังมีเงียบอยู่
ยังยังขางมันซื้อ
กอกสองบ่อยนะ
เออ
ฮะ
กอกสอง
กอกสองตัวนี้
ตัวนี้สูตรแรกนะครับ ก่อนที่สิพักแต่ว่าสูตรนี้หลัง หลังจากพักนะครับสูตรนี้ ทุกแยงก็ถือไปอยู่นะ นี่นะเทกแค่นี้นะ สอบนี่นะ
สิบกว่าพี่
ได้บ่
สาม
เลย
ว่าคือสี
โอ้ยตีนี่ว่าเป็นสงครามปะตุบตับตุบตับตุบตับอยู่
อันตีเทละสาม
อืม ตีรถหมาพี่น้องเอ้ย
อ๋อมันจะเป็นกลัว ตายสองอ่ะให้หนูมา
ฟาดลงเทือเดียวครับนอกสอง ทั้งหนูทั้งหมา
หมุนลงกระบาด
หมาก็เกือบตาย
หัวโน คนที่ตายนะหมุนลง
กอกแรกจวดเนาะ
สวยแล้ว
จวดอยู่กอกแหลก หน่อยใหญ่ทื่นเบิด อย่าปล่อยมันแพ้ครับ
เขาบ่ได้ว่าแมว
เป็นศัตรูของเขา
เขาว่าหนูนี่
แม่โป
เอ้ามันจะได้พี่เอ็นมา
แบ่งสรรปันส่วนกัน
ใหญ่เรา ขึ้นมา
นะครับ
ประมาณสามสิบ
เอ้ามันมีทำลายคันเจอกิ่ง